ครับ
เอามาเอามา
ครับ นี่ครับเรากินข้าวเยอะนะครับวันนี้ครับ
กินเขาเด้อ เอาผู้เดียว
ครับ
ใส่เลยเอาความกบมาสู้กินไว้ห่วย
ครับ
ใส่มันก็น่าจะเป็นแสบเลย
นี่
มาไผล่ะ
มากับพ่อครับ
เย่
ครับ
เอาละเอา
ครับครับ
ยังรอเด้อยังรอเด้อ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมน้องซีดีจิรากรนะครับเนาะยินดีเข้าสู่ช่องจิรากร Official นะครับเนาะเป็น ซื้อส่องใหม่นะครับ เป็นไงครับ ผู้ใดมักซื้อส่องนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเนาะตอนนี้ผมอยู่นะสามแยกไฟแดงเขต <laughs> นะสามแยกไฟแดงเขตนะครับเนาะเมื่อนี้
แต่เว้นแต่คะ
มาไทย ครับ
แม่บ่อยู่ได้แม่ไปพอวีได้แมลง
ครับ แม่มันนะครับเนาะ ไอ้มื้อนี้มี เอาบอกว่าใส่เหรอมื้อนี้มีหมอลำมาอาเขตนะครับเนาะก็คือคณะประถมบันเทิงศิลป์นะครับเนาะวันที่6พฤศจิกที่6ธันวาคมนะครับเนาะเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะขณะนี้ก็เป็นเวลา 5:21แล้วนะครับเนาะเพิ่นได้ยินเสียงบ่ครับเพิ่นก็เริ่มทดสอบเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งกันเลยครับก่อนสิไปเบิ่งกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าผมลงคลิปใหม่แล้วนะครับเนาะ คันกดแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับเนาะก็เป็นบรรยากาศอยู่ มองด้านหน้านะครับเนาะมองซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับนี่ บัตรหนาสิประมาณ150 160นะครับเนาะ นี่ครับ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เริ่ม ขายของแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบื้องหลังเวทีนะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดพระประแดงเขตนะครับเนาะก็มีของขายหลายครับเนี่ย นี่
10 บาทจ้า เฮ้ยอยู่นี่นะ
คนหลายครับวันอาทิตย์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับเนาะ เสื้อผ้าเด็กน้อยก็มีนะครับเนี่ย ส้มนะครับเนาะ คนหลายหลายพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงาน ไอ้ประถมบันเทิงศิลป์นะครับเนาะณสามแยกไฟแดงเขตวันที่6 ธันวานะครับเนาะนี่ มาให้กำลังใจทีมงาน ประถมบันเทิงศิลป์กันหลายๆเนาะครับเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวเข้าไปเบื้องหลังเวทีกันเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไปเบื้องหลังเวทีกันเลยครับ นี่ก็สิเป็น รถบัสนะครับรถบัสของประถมบันเทิงศิลป์ นะครับ <sighs> นี่เดี๋ยวพาไปเบื้องด้านหลังกันก่อนนี่ครับ พอเรื่องใช่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ นี่นะครับเนาะสวัสดีครับ ทุนชัยครับ <laughs> นาทุนชัยนะครับเนาะ นี่ บรรยากาศหลังเวทีก็สิเป็นประมาณนี้ นี่ครับ แผนกขนนะครับเนาะเพิ่นก็เริ่มเสียบขนกันแล้วนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งนะครับเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
มาพ่อหรือมาคนเดียวสวัสดีลูก
มากับพ่อครับ
ครับตอนเย็นขึ้นกับพ่อไหมเนี่ย
ขึ้นครับ
โอเคโอเคครับกำลังเช็คสคริปต์งานอยู่ลูก
ครับ นี่นะครับพ่อดีด นะครับเนาะ อันนี้น่าสิเป็นเต้นไอ้แต้มสีนะครับเนาะ ไอ้อาร์มครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
คัรับนี่นะครับไอ้อาร์มครับ
บโอ้ เป็นไดเป็นได
โอเคครับนี่
ขึ้นฉากได้มื้อนี้
ยังบ่ฮู้เลยครับ
ขึ้นกับพระเอกบ่ขึ้นกับพระเอกบ่
พระเอกฉากไหนครับ
พระเอกฉาก1 2 3ครับ
อ๋อครับ
1 2 3แรกเลยย่างนำพระเอกเลย
ครับครับ
เด้อเด้อเด้อ
ครับ
<laughs> คุณลาพ่อกันเตยล่าครับพ่อกันเตยล่า
ครับ อันนี้ก็เป็นรถพระนะครับเนาะ พ่อดาบสองเราก็กินเขาอยู่ครับพ่อครับสวัสดีครับ
เอาไหมเอาไหม
ครับ <laughs> นี่ครับเรากินข้าวเยอะนะครับ
กินเขาเด้อ
ครับ
เอาผู้เดียว
ครับ
ใส่เลยเอาความกบมาสู้กินไว้ห่วย
ครับ
ใส่มันก็น่าจะเป็นได้แสบเลย
<laughs> นี่
มาไผล่ะ
มากับพ่อครับ
เย่
ครับ
เอาละเอายังรอเด้อยังรอเด้อ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ <laughs> ครับพ่อดาบสอนะครับ นี่นะครับทางตัน <laughs> เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง ไอ้ บนเวทีกันเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ
โทรหากันไปครับกันเจอเลย ผู้ใดเช้าเลย
นี่นะครับเนาะ บรรยากาศสดๆเลยครับ หน้าสามแยกไฟแดงเขตนะครับเนาะ หน้าสามแยกไฟแดงเขตครับเนี่ย บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ พู้นล่ะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อครับ ป้าแด้ครับนี่
จ้า
นี่
กุมารน้อยมาแต่เว้นแท้มื้อนี้
ครับ ป้าแด้นะครับเนาะ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็สิเป็นหม้อง แดนเซอร์อยู่ครับนี่ ก็คือเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปขึ้นพาไปเบิ่งหม้องจอ LED นะครับเนาะ นี่ครับ จอ LED ครับนี่
เอาเสียงเสน่ห์แบบความมาแรงแตกขึ้น
เดี๋ยว
โซ่โซ่
พาไปเบิ่งหม้อง อาจารย์นักดนตรีนะครับเนี่ยอาจารย์นักดนตรีนะครับ บรรยากาศสดๆครับ ครับ หน้าเวทีนะครับเนาะกับฝั่งพู้นก็ หม้องพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ครับเสียงเบียดเอาเสียง ก็หลักกันมาครับเบียดครับ
นี่ครับหม้องนี้ก็สิเป็นโซนอาหารครับ
เอามาเสียงหมอลำมาครับ
มือเบสครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆด้วยครับ บรรยากาศ ข้างล่างครับ อันนี้ก็สิเป็นลิฟต์นะครับลิฟต์ใหญ่ นะครับ นี่บรรยากาศ ภาพมุมสูง ภาพมุมสูงนะครับเนาะ นี่ ไอ้พระเอกนางเอกเพิ่นก็ ยังบ่มาเนาะครับเนาะพู้นล่ะครับเพิ่นก็สิมาช่วงไอ้แบบว่า ไอ้ ช่วง ใกล้เริ่มแสดงเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิมา นี่ ตอนนี้น่าสิ ตั้งเวทีได้70
วันนี้มีอัดเศร้าอ่ะ
แล้วนะครับเนาะ นะครับนี่ <laughs> คลิปนี้คือเป็นเขินๆหมู่ครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อครับ เดี๋ยวคันพระเอกนางเอกผู้ใดมาก็ผมก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ
Sound check sound check
ครับ Sound check sound check ครับ
ไปคนไหนอ้นหยุมขี้บอดไปนะ ไปหยุมขี้บอดได้ป่ะดู ขี้บอดได้ป่ะ
เครื่องเสียงดังดีครับนี่ เดี๋ยวไปถ่าย บรรยากาศข้างหน้าให้เบิ่งเลยครับเนี่ย โอ้ นี่นะครับเนาะ อันนี้ ไอ้ หมองเพื่อนขายของนะครับเนาะหมองขายน้ำ ช้างคลาสสิกขวดละ100นะครับ100 บาท นะครับมี ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็มองตรงกลางนะครับเนาะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกไฟ หน้าเวทีต่างๆ พุ่นก็สิเป็น มองพุ่นก็สิเป็น รถมือบิ๊กเนาะครับเนาะพุ่นนะครับนี่ ครับบรรยากาศเที่ยงนาเลยครับนี่ ปฐม บันเทิงศิลป์ครับนี่ นี่ แก้วครับแก้วนี่ครับ เครื่องเสียงนะครับเนาะ เครื่องเสียง นี่ครับเนาะพี่น้องเนาะเวทีเป็นงามงามครับนี่ผมมักหลายครับ เอ๊ะเอ๊ะ ว่าจะไหนอ่ะ นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับบรรยากาศอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ไฟนะครับเนาะไฟด้านข้างเพื่อให้แบบ พระเอกนางเอก เอ๊ะ นี่นะครับบรรยากาศสิเป็นประมาณนี้ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานประถมบันเทิงศิลป์กันหลายๆเนาะครับเด้อ เด้อครับเด้อ นี่ เอ๊ะ น้องซีดีกับพามาชมบรรยากาศก่อนนะครับเนาะพามาตรวจ บรรยากาศนะครับเนาะ ฝนน่าสิบ่ตกครับนี่ท้องฟ้างามครับนี่ฝนน่าสิบ่ตก นะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:33แล้วนะครับเนาะ เอาล่ะครับเพิ่นก็น่าสิเริ่มแสดงประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มเศษๆนะครับเนาะ แล้วเวลาเลิกอะ น่าสิ พู้นล่ะครับเที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่งประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับหม้องอาจารย์นักดนตรีนะครับเนาะ ก็เริ่มเช็คระบบเสียงกลองแล้วนะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นอีกทางนึงนะครับเนาะ นี่
เฮ้ยเช็ค sound ก่อนเช็ค sound ก่อน
นี่นะครับเนาะบรรยากาศสดๆครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆนะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นก็สิเป็นบ้านหลังๆนะครับเนี่ย ว่าง่ายๆก็เป็นบ้านเลยแหละครับเนี่ย นี่นะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับเนาะ เอ๊ะ อันนี้ ก็สิเป็นแบบ ไอ้จอ LED แยกได้นะครับเนาะ พวกคันพวกโชว์ต่างๆก็สิให้ นักร้อง ย่างออกมาได้นะครับเนาะ ประถมนี่สุดยอดเลยครับเนี่ย แจ๋วอีหลีครับแจ๋ว เฮ้ย เสียงกลองเสียงเบสเนี่ยเฮ้ยใจสั่นไปเลยแหละครับ นะครับ เห็นไหมครับไหน นี่ครับประถมบันเทิงศิลป์นะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นหม้อง พอดีอยู่นะครับเนาะ นี่
สาวหายสาวเฮ็ดงาน
นี่ครับก็ยังบ่มีผู้ใดมานะครับเนาะ อันนี้ น่าจะเป็นอ้ายบอมเบย์นะครับเนาะ บรรยากาศสดๆ นะครับเนาะ นี่ครับ หมอแผนกขน ครับ นี่ อันนี้ก็ ไอ้ต้นนะครับเนาะ อันนี้ก็ เอื้อยหมิวนะครับเนาะ นี่เอื้อยหมิว แล้วก็ตามด้วยเอื้อยยูริ เอื้อยยูริ เฮ้ยอักษรตัวใหญ่ครับ <laughs> เดี๋ยว พาย่างไปเบิ่งอีกนะครับว่าเต็นท์ผู้ใดนั่งอยู่หม้องใดกันแน่นะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ้ต้นนะครับเนาะพี่บ่แม่นไอ้เข้มข้น นี่นะครับว่าไอ้เข้มข้นภานุเดช นะครับเนาะ อันนี้ก็เต้น แม่ เนตรนภาแม่เนตรนภานะครับเนาะ อุ๊ยทางตันอีกแล้วพี่น้อง พาออนทัวร์ออนทัวร์ <laughs> 44 44 นะครับเนาะบรรยากาศ นี่ เป็นเต้นไอ้ต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะคันผู้ใดมาคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าผมลงคลิปใหม่แล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ